สัพพะทานัง ธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการชวนหนีนรก ผมปู่กรณ์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามว่ากันด้วยไตรภูมิ กล่าวไปแล้ว ถึงขุมที่สี่สาเหตุที่ต้องตกนรกก็มาจาก ไม่เคารพในกรรมบทสิบ จะทบทวนกรรมบทสิบให้อีกครั้งว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ ไม่พูดปด ห้า ไม่พูดคำหยาบ หก ไม่พูดส่อเสียดยุยง ให้เขาแตกร้าวกัน ไม่พูดนินทา เจ็ด ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล แปด ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม เก้า ไม่คิดจองล้างจองผลาญใคร ไม่พยาบาทใคร สิบ มีความเห็นถูกต้องตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คือการบำเพ็ญเพื่อไม่ต้องตกนรกขุมใหญ่ ทีนี้มานรกขุมเล็กๆอีกสิบขุมเรียกว่ายมโลกียนรก ทำอย่างไรถึงได้ตก นรก ในสิบขุมนี้คือ ขุมที่หนึ่ง นะพวกชอบ ฆ่าสัตว์ ขุมที่สองชอบเจ้าชู้ ขุมที่สามพวกลักขโมย ขุมที่สี่ชอบดื่มน้ำเมา ขุมที่ห้าพวกโกงเงินวัดเอ่อพวกโกงเงินทำบุญ นะขุมที่หกเป็นข้าราชการแล้วชอบโกง ขุมที่เจ็ดไม่ซื่อตรง ขุมที่แปดไม่มีเมตตาปาณี นะขุมที่เก้าด่าไม่เลือกว่าใคร ขุมที่สิบซ้อมคู่ครอง ครั้งก่อน ขุมที่สี่สัตว์นรกได้รับความทรมานจากดอกบัวเหล็ก ร้องระงมไปหมด แต่ ไม่ค่อยดังนัก เพราะปากมันไปจมในดอกบัว เสียงมันเลยขาดไป ต่อไปเป็นขุมที่ห้า ขุมที่ห้า เรียกว่า มหาโร ล้วนนรก มหาแปลว่าใหญ่ โรล้วนนรกแปลว่านรกใหญ่ นรกดอกบัวหรือนรกร้องใหญ่ โลลุนะ โลลุวะแปลว่าร้อง มีดอกบัวเรียกปทุมนรก แต่ชื่อนรกแปลว่าร้องเสียงดัง นรกขุมนี้มีอายุ แปดพัน ปีนรก หนึ่งวันนรกเท่ากับ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ แล้ว แปดพัน ปีนรกก็เท่ากับ เก้าร้อย เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านคูณ สามสิบ คูณ สามร้อยหกสิบ คูณ แปดพัน ผลลัพธ์ ที่ได้ ก็จะเท่ากับเมืองมนุษย์ นรกขุมนี้มีดอกบัวเหมือนกัน มีกำแพงสี่ด้านเหมือนกัน และก็มีดอกบัวตั้งสะพรั่งเหมือนกัน แต่ว่าใกล้ๆดอกบัวมีแหลนหลาวปักเอาปลายขึ้น มีไฟลุกโชน เหมือนกัน เขาบังคับให้ไปอยู่บนดอกบัว ดอกบัวนี้งับไม่กลาง งับไม่แน่นสนิทเหมือนดอกบัวขุมที่สี่ ขุมที่สี่งับแน่นสนิท หนีไม่ได้ นะ ดอกบัวขุมนี้มีกีบคมเป็นกรด นะคมมากร้อนมากกว่า สัตว์นรกขึ้นไปบนนั้นแล้วถูกความร้อนเผา ด้วย ความร้อนทำให้สัตว์นรกเต้นเล่าเล่า เต้นไปเต้นมา กีบดอกบัวมันก็บาดเข้าไปอีก ไฟก็เผาเนื้อเข้าไปในที่สุด ถูกไฟเผาหนักเข้า เต้นหนักเข้า เนื้อหนังก็หล่นลงมา หมานรกก็กิน พอหล่นลงมา แล้วก็หล่น ลงมาเสียบบน บนหลาว เสียบแหลนหลาวเข้าไปไฟก็เผาแล้วก็เนื้อหล่นลงมา หมาก็แทะเหลือแต่กระดูก แต่ไม่ตาย เพราะเหลือแต่กระดูก มันเจ็บแสบเหลือเกิน แล้วร่างกายก็ จับเข้าเป็นกายใหม่ พอเป็นกายใหม่เต็มตัวแล้ว นายนิรบาลก็เอาหอกเที่ยวไล่แทง บังคับให้ขึ้นไปอยู่บนดอกบัวอีกตามเดิม ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ แปดพัน ปี นรก โทษมาจากไม่เคารพในกรรมบถสิบ ต่อไปนรกขุมที่หก นรกขุมที่หกชื่อว่าตาปะมหานรก ตาปะแปลว่าร้อน มีการเผาผลาญ มีความร้อนมาก นรก ขุมยิ่งมาก นรก ก็ใหญ่มากขึ้นเท่านั้น เพราะคนที่ขึ้นมาขึ้นมาแล้วในโลก คนที่เกิดขึ้นมาแล้วในโลกน่ะนิยมลงนรกกันมาก โดยเฉพาะอเวจีมหานรก อันนี้ยิ่งนิยมกันมาก ขุมที่หก มีแสงสว่างไสวมาก เป็นแสงไฟละเอียด มีเสียงร้องงมไปหมด มีอาการดิ้นทุรนทุราย นรกขุมนี้มีอายุ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง ล้านปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันนรก มันนานมาก เอาเครื่องคิดเลขคิด เครื่องคิดเลขยัง error เลยครับ นรกขุมนี้มีอาการดิ้นทุรนทุราย มากกว่านรกขุมอื่นๆที่ผ่านมา ความร้อนสูงมีกำแพง กั้นสี่ด้าน เป็น เป็นกำแพงเหล็กแดงฉานนะเบื้องล่างก็เป็นพื้นเหล็ก แต่นายนิยบาลเดินไม่เป็นไร ขุมนี้มีแหลนเหลาเต็มไปหมด มีเปลวไฟออกมาจากแหลนเหลาทั้งหลาย เหล่านั้น มันเที่ยวไล่เสียบไล่แทงบรรดาสัตว์นรก สิ่งเหล่านี้ไม่มีชีวิต มันไล่เสียบแทงบรรดาสัตว์ทั้งหลาย แล้วงัดตั้งขึ้นไว้ไฟก็ไหม้ เนื้อหนังหล่นลงมา ลงไหม้ เนื้อเนื้อหนังหล่น ลงมาไหม้สัตว์นรกหล่น ลงมาข้างล่างถูกพื้นเหล็กแดงเป็นเพลิง ไฟก็เผาเจ้าสุนัขตัวใหญ่ๆ พากันวิ่งมากัดกินเนื้อ มันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งร้อนกระดูกก็แทะ ถ้าเป็นเมืองมนุษย์ เหลือแต่กระดูกของตายไปนานแล้วแต่เมืองนรกไม่ตาย ถ้าตายเสร็จแล้วก็ไม่มีการทรมานกัน เหลือแต่กระดูกก็ยังมีความรู้สึกสมบูรณ์ เมื่อเหลือแต่กระดูกแล้วสัตว์ทั้งหลายก็ถอยหลังออกมา ปรากฏว่าสัตว์นรก มีเนื้อหนังครบถ้วนดังเดิม แล้ว ก็ได้รับ ทุกข์ทรมานแบบเดิมไปอันนี้อีก จนครบ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก สาเหตุที่ต้องตกตกนรกขุมนี้ ท่านกล่าวไว้อย่างเดียวว่าไม่เคารพในกำบทสิบ หนักมากเหลือเกิน ต่อไปนรกขุมที่เจ็ดเรียกว่ามหาตาปะนรก เรียกว่านรกมีความร้อนหนักกว่านรกขุมก่อนๆอายุของสัตว์นรกขุมนี้ท่านบอกว่ามีอายุครึ่งกัป ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้บอกเวลากี่ปีกี่เดือนกี่วัน เพียงแต่อุปมาไว้ หนึ่งกัป ก็มี ภูเขา ลูกหนึ่งสูงหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์ เป็นภูเขาหินล้วนภูเขาแข็งล้วน ถึงเวลาร้อยปีมันของมนุษย์ ก็มีเทวดาองค์หนึ่งเอาผ้า เนื้ออ่อนเหมือนสำลีมาปัด เขานั้นครั้งหนึ่ง ปัดลงไปทีหนึ่ง แล้วอีกร้อยปีของมนุษย์ก็ มาปัดอีกทีหนึ่งจนกระทั่งภูเขานั้นเหี้ยนเตียนลงไป หาหินไม่ได้เลยเหลือแต่ดิน นั่นเป็นอายุประมาณหนึ่งกัป หรือท่านเปรียบไว้คล้ายๆกับว่ามีถังเหล็กสี่เหลี่ยมสูงหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์ มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดเม็ดเล็กๆใส่ไว้จนเต็มพอดี พอถึงร้อยปี มีเทวดามาหยิบ เม็ดพันธุ์ผักกาดออกไปหนึ่งเมล็ด ร้อยปีหยิบออกไปหนึ่งเมล็ด จนกระทั่งเมล็ดพันธุ์ผักกาด หมดจากถังนั้น ก็มีประมาณเท่ากับอายุหนึ่งกัป แต่ว่านรกขุมนี้มีอายุครึ่งกัป เป็นอันว่า นรกขุมนี้มีอายุนับไม่ได้นรกขุมนี้มีกำหนดกั้นมีกำแพงกั้นทุกด้าน มีไฟพุ่งเข้ามาทุกด้าน ก็เหมือนกับนรกขุมอื่นๆแต่ถ้าว่าไฟนี้ ไม่มีเปลว คล้ายๆกับแสงสว่างธรรมดา มีแต่ความร้อนแรงมาก แล้วก็มีภูเขาเหล็กตั้งอยู่ระหว่าง ในขุมนรกเยอะแยะไปหมด ไฟพุ่งออกมาทุกทิศจากข้างล่าง ถึงข้างบน จากข้างบนลงข้างล่างจากทิศเหนือทิศใต้ จากทิศซ้าย ทิศขวา พุ่งเข้ามารวมกันในจุดกลาง เหล็กหรือก็แดงฉาน สัตว์นรก เนื้อและกระดูกแดงเหมือนเหล็กถูก เผาสุก ภูเขาที่ตั้งอยู่กลางขุมนรก ก็มีไฟพวยพุ่งออกมาเผาแดงเป็นเหล็กสุก นายนิรยบาลก็บังคับ ให้บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายขึ้นไปบนยอดเขา ไฟที่มีเปลวจะร้อนมาก ละเอียดมาก ถ้าจะสังเกตไฟร้อนมากร้อนน้อย ก็ลอง เอาเตาสูบมาลองดูไฟที่เอามาจุดเผาหัวเครื่องยนต์สมัยก่อน ไฟที่มีเปลวจะมีความร้อนน้อยแต่เวลาหัวร้อนแล้วก็สูบน้ำมันขึ้นมา ขั้นแรกต้องมีเปลว ไฟจะค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นในที่สุด ไฟ แรงที่สุดจะหาเปลวไม่ได้ ไฟขนาดนี้ชื่อว่าร้อนที่สุดสำหรับมนุษย์ แต่ยังไม่เท่า หนึ่งในหลายสิบล้าน ความร้อนของในเมืองนรก นายนิรยาบาลบังคับให้สัตว์ขึ้นเขา ถ้าไม่ขึ้นก็เอาหอกเสียบแทง เอาค้อนทุบ ไล่ตีพวกสัตว์นรกทั้งหลายนี้ มันร้อน มันเจ็บอยู่แล้ว พอไฟพุ่งเข้ามา มันก็ร้อน พื้นก็ร้อน สัตว์นรกจำต้องวิ่งขึ้นเขา วิ่งขึ้นไปจะถึงยอดความร้อนมันก็เผาผลาญ จนทนไม่ไหวหล่นลงมา พอหล่นลงมาก็มาเสียบกับแหลนเหลา ที่มารออยู่ข้างๆ ปักเรียงรายอยู่รอบเขา สัตว์ก็ดิ้นเล่าๆมีความร้อน มีความเจ็บทุกข์ทรมานมากที่สุด เมื่อโดนเสียบแบบนั้น ถูกไฟเผาหนักเข้า ในที่สุดก็หล่นลงมาจากแหลนเหลา ร่างกายก็เต็มบริบูรณ์ นายบาลก็เข้าไปเอาค้อนทุบบ้าง หอกเสียบแทงบ้าง บังคับให้ขึ้นเขาต่อไป ทำอย่างนี้จนฝ่าจะ ครบครึ่งกัป ก็ขอจบนรกในขุมที่เจ็ด เอาไว้เท่านี้ก่อน ยังมีอีกหลายขุมแต่ขอหยุดไว้ก่อน เพราะว่าแค่นี้ ก็น่ากลัวมากแล้ว ใครที่ไม่กลัวก็ไม่กลัวต่อไป กรรมใครกรรมมัน ใครสนใจเรื่องอะไรก็แสดงความคิดเห็นมา จะไปค้นคว้าหามาให้ฟังกัน หรือต่อไปอาจจะเอาเรื่องท่องเที่ยวสถานที่อันเป็นมงคล หรือคุยเรื่องพระสุปฏิปันโน หรืออะไรก็แสดงความคิดเห็นมาครับ เนื้อหานี้ถอดมาจาก ตำรับ ถอดมาบ้างจากตำรับตำราบ้าง จากคำบรรยายของพระมหาวีระถาวโรหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี กับผลบุญใดที่สำเร็จแล้ว เกิดประโยชน์แล้วขอให้ผลผลบุญนี้ จงสำเร็จแก่ผู้ที่มีส่วนร่วม มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ด้วยเทอญ เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน จงเป็นผู้เจริญด้วยโภคทรัพย์สมบัติเจริญด้วยสติปัญญา ปราจากโรคาพยาธิ ให้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญสวัสดี